แนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะมีปูอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นน้ำสลัดเป็นน้ำมันงา
อ๋อ อ๋อก็คือสไตล์เป็นเป็นร้านสลัดที่ญี่ปุ่นกินกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อฟังดูแล้วก็ดีต่อสุขภาพหมดนะ
ดีค่ะดีมากค่ะ
โอเคโอเค เยอะมากเลยมีอะไรแนะนำบ้างมีเมนูเด็ดเลยเพราะนี่มันเยอะมากนะมันแบบดู
เมนูเด็ดล่ะคะมีหมูย่างคุณย่าค่ะ
เออ นี่คุณย่าเป็นย่าใคร
เป็นย่าเป็นย่าใครหนูก็ไม่ทราบ
อ๋อลองกินไหม
หมูย่างคุณย่าทำไมเขาถึงมีชื่อหมูย่างคุณย่า
เออ
เป็นสูตรจากคุณย่าค่ะที่ทานที่ทานครอบครัวที่เจ้าของร้านเขาทานกัน
อ๋อ เป็น อ๋อเป็นเป็นย่าของเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
โอ้ สุดยอดอย่างนี้นี่
เฮ้ยย่าไม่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 ใช่ไม่ใช่เมนูอื่นหนูจำไม่ได้แล้วกัน
ที่จะบอกว่าเราอยากทำเป็นแบบเป็นตัวหนังเราที่ลูกค้าชื่อ
อืม
เข้าใจ
คุณแล้วถ้าหนูเจอคนจีนโต๊ะนั้นอ่ะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยอ่ะหนูต้องทำยังไง
โอ้โหนี่
เรียกพี่เปิ้ลสิ
เรียกเจ๊เปิ้ลโทรศัพท์ติดต่อเลยให้คุยผ่านโทรศัพท์ให้มาที่นี่ให้ทำงั้นเลย
แล้วเมื่อกี้หนูบอกว่าอาหารอ่ะต้องรอประมาณยี่สิบนาทีเขายังไม่เข้าใจเลยควรจะหนูต้องชี้นา
เนี่ยครับนี่มีอาหารคีโตป่ะครับ
มีค่ะ
มีฮะอ่ามันคืออะไรโตอะ
อาหารคีโตเป็นอาหารเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือว่าคนที่เป็นเบาหวานค่ะ จะไม่อ่าจะไม่มีน้ำตาลหรือว่าเครื่องปรุงรสใดๆจากการปรุงจากที่เป็นปรุงแต่ง
อ๋อ อ๋อในอาหารใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเขากินอะไรเป็นหลักอะครับ
ไขมันและโปรตีน
เขากินไปไขมันและโปรตีนโอ้โอ้โอเคแล้วแล้วไงฮะมีเมนูคีโตให้ดูไหม
เน้นไขมันและโปรตีน ค่ะ มีค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างฮะเด็ดเด็ด
เปิดให้ดูเลยค่ะ
ฮะ
หนูต้องมาขนาดนี้ใช่ไหมคะ
เออก็เปิดให้ดูใช่ อ๋อมีมีมีเป็นเล่มเลยเหรอครับอาหารคีโตอ่ะ
อันนี้คือซ้อมใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะไม่มีค่ะอยู่หน้าไหน
อืมอ่าน้องน้องช่วยแนะนำก็ได้ว่ามีมีอะไรบ้าง
เด็ดก็จะมีไส้อั่วครับ
อ๋อไส้อั่วคีโต
ครับผม
โอ้ทำอะไรได้บ้างฮะ
ค่ะ
ทำได้เป็นกะเพราไส้อั่วก็ได้ครับ
กะเพราไส้
กะเพราไส้อั่ว
ครับผม
ทานกับอะไรอ่ะ
ทานกับเขากับข้าวบุกครับ
ทำกับข้าวบุกโอ้โอ้ถ้าน่าทางจะอร่อยผมเอานี่จานหนึ่งมีมีอะไรแบบ
ครับผม ถ้าเป็นของที่เล่นก็จะเป็นถามชีสบอลครับ
สักจานไหม ผามชีสบอลคีโตด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหโอเคเอาสองอย่างพอแล้วผมมาคนเดียวเนาะ
ครับ
โอเคโอเคขอบคุณน้องไก่มากครับแม่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขอบคุณครับรอนานไหมรอนานไหม
ครับ ก็รอสักประมาณแปดนาทีกินเลยครับ
โอเคแปดนาทีผมจับเวลาเลยนะโอเคครับโอเคสวัสดีครับ
ครับ
ช่างจำเวลา.